สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมทุกท่าน แก้มกับคุณรุ่งรถสวยมีนบุรีก็ได้กลับมานำเสนอรถบ้านสภาพดีราคาย่อมเยามาให้ท่านผู้ชมเนี่ยได้ดูกันอีกแล้วนะคะ รถคันนี้นะคะ แก้มบอกเลยตอบโจทย์สายครอบครัวหรือว่าสายตี้เยอะกันเลยทีเดียว หรือจะเป็นคนทำงานเดินทางไกลก็ได้นะคะ เพราะเป็นรถ SUV อเนกประสงค์ค่ะ กับรถคันนี้เลยค่ะ Honda CR-V สองจุดสี่ EL ปี สองพันสิบสาม นั่นเองค่ะ และได้เป็นสี metal ด้วยนะคะ แบบสีแบบ glamour luxu ออกพอดีเลยนะคะท่านผู้ชมค่ะ และรถคันนี้นะคะ ได้เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพดีไมล์แท้นะคะ เจ้าของเดิมเข้าศูนย์บริการตลอดทุกระยะนะคะ ข้อมูลจะอยู่ที่ศูนย์บริการได้เลยนะ และรถคันนี้นะคะ เราตั้งราคาไว้เพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นค่ะ กับคุณภาพทุกอย่างที่แก้มได้กล่าวไปนะคะท่านผู้ชม มาค่ะเดี๋ยวแก้มจะให้ท่านผู้ชมนะคะ ดูองค์ประกอบทั้งหมดเลยนะคะ เกี่ยวกับรถคันนี้นะว่าสภาพเนี่ยจะเป็นอย่างไรนะคะ บอกตำนงตำหนิหมดเลยนะ เพราะว่าเป็นรถที่ผ่านการใช้งานมาแล้วก็ต้องมีบ้างนะคะท่านผู้ชม แต่สภาพโดยรวมนี่คือสวยงามกันเลยทีเดียว มาเริ่มกันตั้งแต่ตัวถังกันเลยนะคะ สีสวยเดิมโรงงานนะคะ ยกเว้นตัวฝากระโปรงนะคะ เจ้าของเดิมได้เก็บเล็กๆ น้อยๆนะคะ เนื่องจากการใช้งานแล้วโดนสะเก็ดหินนะคะ มันฟาดมานะคะ แบบว่าพวกหินตามพื้นถนนอะไรอย่างนี้เนาะนิดเดียวเท่านั้นค่ะ ตัวไฟนะคะ โคมสวยเลนส์ใสแท้เดิมโรงงานเลยนะคะ สว่างจ้าดเลยค่ะ ด้านล่างนะคะ ไฟตัดหมอกก็อาจจะมีขุ่นมัวตามการใช้งานแต่ไม่เหลืองนะคะท่านผู้ชม และในส่วนของจุดตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นเซ็นเซอร์รถนะคะ รถคันนี้มีเซ็นเซอร์หน้าและเซ็นเซอร์หลังนะคะ พร้อมระบบ Navigation และก็กล้องถอยหลังค่ะท่านผู้ชม ดีไซน์กระจังหน้าของรถคันนี้นะคะ เป็นวัสดุสีดำเงานะคะ สลับกับวัสดุโครเมียมเดิมโรงงานค่ะ สวยงามไม่มีถลอกไม่มีโทรมไม่มีตำหนิในส่วนของกระจังนะคะ นี่เลยจะสวยๆ งามๆเลยนะ เดี๋ยวถัดมาแก้มจะพาท่านผู้ชมมาดูล้อแล้วก็เส้นยางนะคะท่านผู้ชมยางสี่เส้นเนี่ยพร้อมใช้งานเลยนะคะ เป็นของมิชลินนั่นเองค่ะ นุ่มๆ นิ่มๆ พร้อมขับเลยนะคะ ดอกยางครบค่ะ ในส่วนของแม็กอลลอยนะคะ เดิมจากโรงงาน original กันเลยนะคะท่านผู้ชมเราจะคงความสภาพเดิมๆไว้นะคะ ถ้าแบบว่าท่านผู้ชมอยากแต่งเพิ่มก็สามารถ ทำจัดการได้หลังจากการซื้อขายเนาะถัดมาค่ะดีไซน์ของกระจกมองข้างนะคะ เป็นสีเดียวกับตัวรถสลับกับวัสดุสีดำด้านพร้อมแถบไฟเลี้ยวด้านข้างนี้นะคะ ตัวถังด้านข้างนะคะ ภาพรวมค่ะไม่มีบุบไม่มียุบนะคะ รถคันนี้ไม่มีอุบัติเหตุไม่มีจมน้ำไม่มีพลิกคว่ำค่ะ และตัวดีไซน์ของขอบประตูนะคะ ก็จะเป็นวัสดุโครเมียมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ นี่เป็นขอบเป็นขอบกระจกของประตูนะคะ นี่ข้างหน้าเลยแต่เจ้าของเดิมตกแต่งนะคะ ใส่กันสาดมาเพื่ออป้องกันนะคะ ให้ทัศนียภาพในการขับขี่ระวังฝนตกมันดีขึ้นนั่นเองนะด้ามจับเป็นวัสดุโครเมียมเดิมโรงงานไม่มีฝาครอบนะคะ และเป็นระบบ keyless นะคะ สามารถกดปลดล็อกตัวรถได้นะคะ หรือจะเป็นระบบกุญแจรูก็ได้นะคะ เพราะมีระบบความปลอดภัยนะคะ ระบบกุญแจนิรภัยฉุกเฉินนะคะ immobilizer นั่นเอง เดี๋ยวให้ดูตัวแผงประตูด้านข้างกันบ้างดีกว่านะคะ ของฝั่งคนขับค่ะ สภาพดีสวยงามเลยนะคะ นี่พาขึ้นรูปนะคะ เป็นสีน้ำตาลเข้มสลับกับสีครีมและสีดำด้านค่ะ สวยงามนะคะ ไม่มีรอยขีดรอยถลอก หรือว่ารอยขีดข่วนจากอุปกรณ์มีคมนะคะ แดดไม่เลียไม่ด่างแดดไม่กระด้างค่ะ สัญลักษณ์นะคะ ของกระจกประตูทั้ง สี่ บานนะคะ พร้อมใช้งานเลยค่ะ อันนี้ก็จะเป็นตัวปรับกระจกมองข้างแบบไฟฟ้านะคะ และลูกเล่นนะคะ สิ่งอำนวยความสะดวกนะคะ พวกช่องเก็บของอะไรใด ๆ ใช้งานได้หมดเลยนะคะ ปกติหมดเลย แต่ทีนี้แก้มจะมา test ในเรื่องของการปรับเบาะนะคะ เบาะเป็นระบบไฟฟ้าเพียงแค่ฝั่งคนขับเท่านั้นนะคะ ซึ่งใช้งานได้ตามปกติเลยค่ะนี่เลื่อนหน้าเลื่อนหลังนะคะ นี่เอนหน้าเอนหลังนะคะ แล้วก็ปรับสูงต่ำนะคะ ตรงสันหลังของเราเนาะ แล้วรถคันนี้มีแอร์แบ็กทั้งหมด สี่ ลูกด้วยกันนะคะ ก็จะมีเป็นแอร์แบ็กคู่หน้านะคะ ก็คือฝั่งคนขับแล้วก็ตรงที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ และก็อีก สอง ลูกนะคะ จะเป็น side airbag ตรงปีกเบาะคู่หน้านั่นเองนะคะ ท่านผู้ชม ในส่วนของสาย belt นะคะ สภาพดีนะคะ ไม่มีคราบเหลืองไม่มีความเป็นขุยยุ่ยแตกนะคะ งามๆเลยค่ะ สปริงใช้งานได้ตามปกติ และเนื่องจากรถคันนี้เป็นรถ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะ ก็จะมีระบบประหยัดเชื้อเพลิงอยู่ฝั่งขวานี้นะคะ เป็นโหมด Econ นั่นเองจ้า เนี่ยไปดูกันต่ออย่างรวดเร็วเลยนะคะ เราก็แบบร่ายกันแบบ non stop กันเลยทีเดียว มาดูแผงประตูของฝั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังฝั่งขวากันบ้างนะคะ สวยๆ งามๆนะคะ plain plain เรียบง่ายแต่โก้หรูนะคะท่านผู้ชม งามๆอย่างนี้เลยนะคะ แดดไม่เลียค่ะท่านผู้ชม และระบบความปลอดภัยของสายสายครอบครัวนะคะ มีระบบล็อกเด็กตรงประตูข้างให้ทั้งสองฝั่งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไร้กังวลเรื่องการเด็กเล่นประตูได้เลยค่ะ เดี๋ยวให้คุณแม่นะคะ pan เข้าไปดูองค์ประกอบด้านในเบื้องต้นนะคะ ของที่นั่งผู้โดยสารตอนหลังค่ะ กว้างมากนะคะ เบาะเดิมโรงงานนะคะ เป็นเบาะหนังแท้เลยนะคะ และในเรื่องของอุณหภูมิสภาพอากาศคนข้างหลังนะคะ ไร้กังวลค่ะ เพราะว่าหลังช่องเก็บของตรงกลางเนี่ยมีแอร์หลังให้นะคะท่านผู้ชมงามๆเลยจ้า เบาะคันนี้ก็สามารถปรับพับได้เหมือนกันนะคะแก้วจะบอกตำหนิเล็กๆน้อยๆนะคะ ที่ เจ้าของเดิมนะคะ ไม่ได้เจตนาเลยค่ะ ถอยหลังนะคะ แล้วก็ไปโดนกระถางต้นไม้นั่นเองค่ะ ก็จะมีตำหนิตรงซับนอกของตรงที่วางยางอะไหล่อะท่านผู้ชมนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ แต่ไม่มีผลต่อการใช้งานค่ะท่านผู้ชม เป็นแค่ตำหนิแบบจากการแบบชนสิ่งของเล็กๆน้อยๆเท่านั้นนะคะ ก็แจ้งไว้ก่อนเนาะเผื่อใครแบบว่าเป็นผู้ชมจากทางไกลก็จะได้ทราบในส่วนของรายละเอียดตรงนี้นะ มาดูตัวถังด้านหลังกันนะคะท่านผู้ชม นี่เลยจ้ะ อันนี้เป็นสภาพโฉมหน้าของ CR-V สองจุดสี่ อี แอล ปี สองพันสิบสาม นะคะ ลักษณะก็คือแบบสวยงามนะคะ เรียบง่ายนะคะท่านผู้ชม เปิดเข้ามานะคะ นี่ ด้านหลังเลยค่ะ ทัศนียภาพก็จะประมาณนี้นะคะท่านผู้ชมเป็นรถ เอส ยู วี โดยแท้ค่ะ เป็นซีรีส์ที่ใหญ่ที่สุดในตระกูล อาร์ วี ของ Honda นั่นเองนะคะ ก็ใหญ่พอสมควรเลยค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ ให้ดูสิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมนะคะ ก็จะเป็นในส่วนของผ้าใบที่เราสามารถเอ่อเก็บสัมภาระได้อีกชั้นหนึ่งแต่ว่าเป็นสัมภาระที่แบบเบาๆ ไม่หนักมากนะคะ เพราะว่ามันเป็นผ้าใบเนาะนี่เลย สามารถจุของได้อีกนะคะ ถ้าไม่ใช้ก็แค่เก็บมันไปค่ะนี่เป็นผ้าใบสปริงเด้งกลับนะคะ ถัดมาค่ะจะเป็นในส่วนของพวกอ่าอันนี้พวกถาดเนาะถาดสะอาดพร้อมใช้งานนะคะ เปิดเข้ามาด้านในนะคะ พรมก็คือคลีนให้เรียบร้อยแล้วค่ะ แล้วเข้ามาด้านในอีกนะคะ ก็จะเป็นตัวล้ออะไหล่แล้วก็ชุดอุปกรณ์เครื่องมือที่โรงงานมีมาให้นะคะ ครบหมดเลยกับรถบ้านมือเดียวคันนี้ค่ะ สิ่งอำนวยความสะดวกเพิ่มเติมนะคะ ก็จะประกอบไปด้วยนี่ ตาข่ายเก็บของนะคะ ท่านผู้ชมงามๆเลยจ้ะและก็เพื่อไม่เป็นการเสียสายตาค่ะ ระหว่างเก็บของก็จะมีไฟห้องผู้โดยสารตอนหลังให้นะคะ นี่นะคะ ประมาณนี้เนาะปุ๊ นี่เลยดีๆงามๆเลยนะคะ และก่อนจะปิดฝานะคะท่านผู้ชมเดี๋ยวแก้มก็จะให้ดูนะคะ กล้องแท้โรงงานเลยค่ะ กล้องถอยหลังนะคะ เพราะฉะนั้นถอยรถเนี่ยไร้กังวลเรื่องความวิตกกังวลเลยค่ะ สามารถดูได้ที่หน้าจอดิจิตอลเลยนะ ถัดมาเดี๋ยวให้ดู ตัวถังฝั่งนี้กันบ้างนะคะ สวยๆ งามๆเหมือนกันนะคะท่านผู้ชม ฝาเปิดถังน้ำมันก็จะอยู่ฝั่งนี้นะคะ ตามรถญี่ปุ่นเนาะตามสไตล์รถญี่ปุ่นของ Honda เลยนะ นี่ค่ะ ด้ามจับประตูโครเมียมแท้ไม่มีฝาครอบนะคะ แบบเดิมๆ simple simple plain plain เลย และสิ่งที่อยากจะแจ้งนะคะ เป็นข้อมูลเล็กๆ น้อยๆของฝั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ ก็คือเพลทรถนั่นเองค่ะ เพลทของรถคันนี้จะอยู่ฝั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านั่นเองนะคะ เพลทเดิมโรงงานนะคะ ไม่มีแกะไม่มีแงะไม่มีเปลี่ยนนะคะท่านผู้ชม ถัดมาค่ะ เดี๋ยวแก้มจะพาท่านผู้ชมเนี่ยไปดูด้านในกันดีกว่านะคะ ว่าแผงหน้าเนี่ยจะเป็นอย่างไร แล้วเดี๋ยวไปดูข้างหลังใดๆ test drive เครื่องยนต์ ไปกันดีกว่าขึ้นรถกันเลย เข้ามาดูข้างหน้ารถกันดีกว่านะคะว่า มันเป็นอย่างไรเนาะเดี๋ยวแก้มจะพูดในส่วนของหน้าปัดเรือนไมล์ก่อนเลยนะคะ รถคันนี้นะคะ ไมล์แท้นะคะ วิ่งไป สองแสนห้าหมื่น กว่ากิโลดังที่ท่านผู้ชมเห็นนะคะท่านผู้ชมสามารถเช็คข้อมูลได้ที่ศูนย์บริการ Honda นะคะท่านผู้ชมค่ะ มาในส่วนพวงมาลัยกันบ้างดีกว่าค่ะ เป็นพวงมาลัยแบบ multi function นะคะท่านผู้ชมฝั่งซ้ายจะเอาไว้ควบคุมเครื่องเสียง ฝั่งขวาเอาไว้โชว์ข้อมูลการขับขี่บนหน้าปัดเรือนไมล์นะคะท่านผู้ชมสามารถดูได้เลยนะ กดได้ตามใจชอบ และมีระบบรับสายวางสายนะคะ รถคันนี้มี Bluetooth System นะ และหลังพวงมาลัยก็จะมี Paddle Shift นะคะ ระบบเปลี่ยนเกียร์ที่พวงมาลัยเป็นลูกเล่นสนุกสนุกของตัวรถ เอส ยู วี คันนี้นะคะ และพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแท้เดิมโรงงานนะคะ ไม่มีถลอกไม่มีลอกไม่มีตำหนิไม่มีด่างแดดค่ะท่านผู้ชม มาในส่วนของแผงหน้ากันบ้างนะคะ สวยงามค่ะ ไม่มีคราบกาวเหลืองคราบสติกเกอร์ หรือว่ารอยขีดข่วนจากสิ่งมีคมกรงเล็บสัตว์หรือเล็บคนนะคะท่านผู้ชม ในส่วนของช่องแอร์นะคะ ใช้งานได้หมดเลย ไม่ว่าจะเป็นช่องแอร์ครีบแอร์นะคะ ไม่มีตำหนิเลยค่ะ สวยๆเลย มาในส่วนของคอนโซลกลางกันบ้างนะคะท่านผู้ชมค่ะ หน้าจอตรงนี้เอาไว้โชว์พวกข้อมูลดิจิตอลต่างๆนะคะ ที่ท่านผู้ชมต้องการค่ะ เวลาก็คือตรงนะคะ ในส่วนของไฟฉุกเฉินนะคะ ก็สัญลักษณ์จะจางบ้างไปตามกาลเวลานะคะ แต่ว่าก็มีแค่ตรงนี้นะคะ ที่จะจางที่เหลือไม่มีจางค่ะ ให้ท่านผู้ชมดูเลยนะคะ หน้าจอดิจิตอลเดิมโรงงานนะคะท่านผู้ชม ในส่วนของพวกสัญลักษณ์นะคะ ตัวเครื่องปรับอากาศต่างๆ ไม่มีลอกไม่มีถลอกค่ะ เดี๋ยวแก้มจะสาธิตนะคะ ตัวหน้าจอดิจิตอลในเรื่องของการถอยหลังนั่นเองค่ะ นี่เลยถอยง่าย ๆเลยนะคะ มีกล้องถอยหลังให้นะคะ ของโรงงานเลยค่ะ ก็จะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวปรับไปข้างหน้าก่อน ประมาณนี้นะคะ และตัวหน้าจอดิจิตอลก็มีระบบ Navigator ให้นะคะท่านผู้ชม แล้วก็มีที่เสียบสาย ยู เอส บี เล็กๆ น้อยๆ อยู่ฝั่งซ้ายมือนี้นะคะ นี่มันก็จะมีฝาปิดไว้ให้เนาะ เกียร์ออโต้นะคะ ใช้งานได้สะดวกง่ายมากนะคะ และมี Shift Lock เกียร์ด้วยนะ และนี่รถคันนี้นะคะจะเป็นระบบ keyless นะคะท่านผู้ชมระบบไร้กุญแจค่ะ ก็จะเป็นแค่กุญแจรีโมทแล้วก็เป็นปุ่ม push start เท่านั้นนะคะ ในจุดนี้ มาค่ะโยกมาดูตรงคอนโซลกลางด้านล่างกันบ้างดีกว่านะคะ มีตัว power outlet ให้นะ และมีช่องวางแก้วน้ำนะคะ ทั้งหมด สาม ช่องค่ะ อำนวยความสะดวกสบายให้แก่ผู้ใช้งานสุดๆเลย และมีช่องเก็บของตรงกลางนะคะ ลึกและใหญ่พอสมควรค่ะ และก็มีสิ่งอำนวยความสะดวกเช่นกันนะคะ power outlet สิบสอง โวลต์ กับตัวเสียบสาย ยู เอส บี นะคะ สะอาดใหม่เอี่ยมมากๆค่ะ คลีนให้เรียบร้อยแล้ว ในส่วนของตัวเบาะนะคะท่านผู้ชมเป็นเบาะหนังแท้เดิมโรงงานนะคะ สีครีมค่ะท่านผู้ชม นิ่มฟูสบายนะคะ ไม่มีแตกลายงาเลยนะคะท่านผู้ชมสวยงามมากจริงๆค่ะ ในส่วนถัดมาเดี๋ยวให้ดูข้างบนกันบ้างนะคะ นี่ในส่วนของเพดานด้านหน้าเนาะก็จะมีแผงบังแดดนะคะ เดิมโรงงานเลยนะคะ สีสวยไม่มีโทรมค่ะ แต่ในส่วนของฝานะคะ ฝาเนี่ยคือพังไปแล้วนะคะท่านผู้ชมตามอายุน้องเนาะแต่ว่าเราก็ยังเก็บฝาเดิมไว้ให้อยู่นะคะ เนื่องจากว่ามีรหัสของโรงงานนะคะเผื่อแบบท่านผู้ชมอยากจะเอาไปติดเอาไปซ่อมนะคะ ก็สามารถใช้ต่อได้ค่ะ นี่เลยนะ สภาพดีๆ สวยๆเลยค่ะ ไม่มีผลต่อการใช้งานนะคะ ในส่วนของตำหนิตรงนี้ ช่องเก็บแว่นนะคะมีให้ แล้วก็ไฟอ่านแผนที่ครบหมดนะคะ ติดครบหมดเลย และในส่วนของ Book Service นะคะท่านผู้ชมจะอยู่หน้ารถของฝั่งที่นั่งผู้โดยสารตอนหน้านะคะ เป็นแฟ้ม Honda แท้ๆเลยค่ะ เปิดเข้ามานะคะก็จะมีสมุดรับประกันนะคะ แล้วก็คู่มือการใช้งานของรถ CR-V คันนี้ค่ะ รถทุกคันจะต้องมี Book Service นะคะ เก็บไว้ที่ช่องเก็บของหน้ารถนั่นเองเนาะ จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวแผงหน้าแล้วก็พวกทัศนียภาพต่างๆนะคะ เดี๋ยวถัดไปแก้วจะพาท่านผู้ชมไปดูความกว้างขวางของเบาะหลังกันค่ะ นี่เลยวู้ สุดจะกว้างนะคะ เต็มๆเลยค่ะ เหมาะกับรถสายครอบครัวหรือว่าใครที่มีกัลยาณมิตรเยอะนะคะท่านผู้ชมอุ้ยสะดวกสบายมากๆจริงๆ และเบาะเนี่ยคือนิ่มมากนะคะ แบบนุ่มๆนิ่มๆเลยนะคะ เบาะหนังแท้เดิมโรงงานค่ะท่านผู้ชม และมีระบบ safety นะคะ ติดตั้งคาร์ซีทเด็กน้อยตอบโจทย์สายครอบครัวค่ะ มีสองฝั่งเลยนะคะ นี่อีกฝั่งหนึ่งก็มีนะคะ เป็นฝั่งขวานั่นเองนะจ๊ะ สาย belt ใช้งานได้ตามปกตินะคะท่านผู้ชมสปริงอะไรใด ๆนะคะ ยืดเหยียดกันได้อย่างสะดวกสบายกันเลยทีเดียว legroom นะคะท่านผู้ชมจะบอกว่ากว้างมากนะคะ นี่นั่งแบบเหลือๆเลยนะคะ รูของตัวช่องข้างใต้เบาะหน้านะ ลึกเลยค่ะท่านผู้ชม และในส่วนของผ้าใบนะคะ สะอาด clean พร้อมใช้งานนะคะท่านผู้ชมค่ะ และเข้ามาค่ะก็จะเป็นตัวพรมชั้นที่หนึ่งนะคะ สะอาดเลยค่ะ clean ให้เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวให้ดูในส่วนของตัวเพดานรถด้านบนนะคะ สวยสะอาดไม่มีคราบนะคะ ไม่โทรมเลยค่ะ เป็นเนื้อผ้าใบเนาะและตัวไฟห้องผู้โดยสารนะคะ ติดครบหมดนะคะ โคมสวยเลนส์ใสไฟชัดค่ะท่านผู้ชม เดี๋ยวแก้มจะพาท่านผู้ชมไป test drive กันดีกว่าค่ะ ไปทดลองการขับขี่กัน เข้าสู่โหมดทดลองการขับขี่กันแล้วนะคะ เดี๋ยวแก้มก็จะออกถนนใหญ่เพื่อที่จะรับแสงนะคะ ไม่ใช่อะไร นี่เลยจ้ะ การขับขี่นุ่มนวลมากๆนะคะ คันเร่งเหยียบง่ายไม่ยากค่ะท่านผู้ชม พวงมาลัยใช้งานง่ายนะคะ ไม่หนืดไม่ฝืดนะคะ เดี๋ยวทีนี้แก้มก็จะมาทดสอบระบบเบรกกันนะคะท่านผู้ชม ความนุ่มนวลของ Honda นะคะ เป็นแน่แท้อยู่แล้วค่ะ นี่เลยจ้า กระตุบหนึ่งแล้วก็กระตุบสองนะคะ แล้วเดี๋ยวจะเร่งให้ดูนะคะ นี่วืดไปนะคะท่านผู้ชม แน่นดีนุ่มนะคะ ในส่วนของช่วงล่างนี้ ปลอดภัยไร้กังวลเหมือนออกจากโชว์รูมใหม่ๆเลยนะคะ แต่ทีนี้แก้วจะทดสอบความเกาะตัวของถนนกันนะคะ กับรถคันนี้บอกเลยว่าไม่มีโยนไม่มีเบาแน่นอนนะคะ กับรถอเนกประสงค์คันนี้มาเดี๋ยวขึ้นสะพานกันแล้วนะคะ มาจ้า นี่ขึ้นสะพานตุ๊บมานะคะ การเกาะตัวนะคะนี่ ไม่มีเหินค่ะท่านผู้ชมแล้วเดี๋ยวจะลงสะพานนะคะ แล้วเดี๋ยวมาทดสอบความเกาะตัวอีกรอบด้วยการโค้งกันดีกว่าค่ะ นี่เลย แก้มก็จะโค้งให้ดูนะคะว้าบนะคะท่านผู้ชม วืดเลยเร่งๆกันเลยนะคะ ความเร็วก็กำลังดีเลยค่ะ เป็นความเร็วที่รู้สึกปลอดภัยนะคะ ความ signature Honda นะคะ ขับขี่นุ่มนวลอยู่แล้วค่ะ นี่โค้งนะคะงามๆเลยอ่ะแก้มเข้าเลนนี้นะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะกับการ test drive ค่ะ บอกเลยว่าดีมากๆ แต่ว่าถ้าอยากจะมาลองทดลองขับเองเนี่ย มาพิกัดเราได้เลยนะคะไปไปส่วนสุดท้ายกันนะคะ จะเป็นในส่วนของตัวเครื่องยนต์เนาะไปดูกันดีกว่าค่ะ มาค่ะ มาดูเครื่องยนต์กันดีกว่านะคะ ว่าสภาพจะเป็นอย่างไรกับ Honda CR-V คันนี้ค่ะ เข้ามาเลยนะคะ สภาพเดิมโรงงานทั้งคันเลยจริงๆนะคะสำหรับตัวเครื่องยนต์รถคันนี้ เพราะว่าเจ้าของเดิมเนี่ยเข้าบำรุงเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะเลยนะคะ สามารถเช็คประวัติได้กับทางศูนย์บริการเลยค่ะ นี่เลยนะคะ ความเดิมความสวยนะคะ สีดำเงากริบเครื่องแห้งไม่เป็นคราบสภาพสวยงามมากๆนะคะ แต่แก้มก็จะแจ้งนะคะว่ารถคันนี้มีน็อตขยับอยู่เพียงแค่ฝากระโปรงหน้าเท่านั้น เนื่องจากเป็นการเก็บสีที่เกิดจากการใช้งานแบบมีพวกริ้วรอยสะเก็ดหินอย่างนี้เนาะ แต่ในส่วนของพวกแก้มแล้วก็คานนะคะ เดิมๆเลยค่ะท่านผู้ชมอาร์คเรียงกันอย่างสวยงามนะคะ รวมไปถึงแก้มฝั่งซ้ายกันด้วยนะคะท่านผู้ชมน็อตตรงนี้นะคะ ก็ต้องมีขยับเช่นกันค่ะ ขยับทั้งคู่เลยนะ แต่ว่าฝากระโปรงนะคะ เป็นของโรงงานนะคะ เดี๋ยวให้ดูตัวโครงนะคะ โครงเนี่ยสติกเกอร์เดิมโรงงานนะคะ นี่พวกบาร์โค้ดต่างๆ พวกประชาสัมพันธ์นะคะ แล้วก็สติกเกอร์ของรหัสน้ำยาแอร์นะคะท่านผู้ชมโรงงานหมดเลยค่ะ เดี๋ยวถัดมานะคะ แก้มจะให้ท่านผู้ชมมาดูการเคลื่อนไหวของเครื่องยนต์ระหว่างที่กำลังจะสตาร์ทรถแล้วก็ฟังเสียงกันค่ะ ก็จบไปแล้วนะคะกับการรีวิวรถ Honda CR-V คันนี้ ถ้าอยากสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมที่แก้มไม่ได้แจ้งไปนะคะ ทิ้งคอมเมนต์ไว้ใต้คลิปได้เลยเดี๋ยวตอบให้ค่ะ มาในส่วนสุดท้ายกันแล้วนะคะ จะเป็นในเรื่องของราคา เงื่อนไขการซื้อขาย พิกัดสถานที่แล้วก็ช่องทางการติดต่อนะคะ รถคันนี้นะคะ แก้มขอทวนราคาอีกครั้งว่าเราตั้งไว้เพียงแค่ สามแสนสี่หมื่นแปดพัน บาทเท่านั้นนะคะ ได้เป็นรถบ้านมือเดียวสภาพดีเจ้าของเดิมเช็คศูนย์ตลอดทุกระยะไมล์แท้นะคะ แล้วก็ทุกอย่างเนี่ยแทบจะเดิมโรงงานกันเลยทีเดียวค่ะในส่วนของเงื่อนไขการซื้อขายนะคะ สามารถจะ ไฟแนนซ์ ก็ได้นะคะ แต่ว่าคุณภาพเครดิตลูกค้าจะขึ้นอยู่กับการพิจารณาจากทางธนาคารค่ะ หรืออยากจะจ่ายสดจบเลยก็สามารถทำได้นะคะท่านผู้ชม ในส่วนของพิกัดสถานที่นะคะ ถ้าใครอยากจะมา test drive เลยกับมือนะคะ หรืออยากจะมาเห็นสภาพรถด้วยตาเนื้อนะคะ สามารถมาได้เลยนะคะ คุณรุ่งรถสวยมีนบุรีนั่นเองค่ะ หรือว่าอยากจะพา Google Map นำพามานะคะ สามารถพิมพ์ได้เลยค่ะ เรามีหมุดอยู่ในแอปนั้นให้นะ และส่วนสุดท้ายแต่ไม่ท้ายสุดจะเป็นช่องทางการติดต่อค่ะ นอกจากเบอร์หัวซ้ายบนที่แก้มแปะไว้ตลอดทั้งคลิปแล้ว สามารถที่จะโทรอีกเบอร์หนึ่งได้นะคะ แก้มก็แปะไว้ให้สองเบอร์รวมๆกันไปเลยนะ และในส่วนของโซเชียลแพลตฟอร์มนะคะ ถ้าอยากจะทักข้อความทิ้งไว้นะคะ สอบถามข้อมูลเพิ่มเติมผ่านแชท สามารถทักมาได้เลยนะคะ ไอ ดี ไลน์ Facebook แล้วก็ TikTok นั่นเองค่ะ ในส่วนของเวลาทำการนะคะ ร้านเรายืดหยุ่นในเรื่องของเวลามากๆนะคะ เพียงแค่โทรมา สอบถามดีลเวลากันก่อนนะคะ เพื่อทำความเข้าใจตรงกันค่ะ แต่ว่าเราตั้งไว้นะคะ ว่าเปิด สิบเอ็ดโมงจนถึง สองทุ่มนั่นเองค่ะ แต่ชิลๆไม่เครียดเนาะ ในส่วนสุดท้ายแล้วนะคะ ถ้าใครดูมาถึงจุดนี้แก้มขอฝากท่านผู้ชมก็ติดตามเป็นกำลังใจให้แก้มเราก็คุณรุ่งรถสวยมีนบุรีที่จะพา เอารถบ้านสภาพดีสวยๆมาให้ท่านผู้ชมได้ดูกันอีกนะคะ แต่ว่าถ้าใครนะคะสนใจรถที่เรารีวิวไป แต่ว่ามันดันขายไปแล้วนะคะ สามารถกดกระดิ่งข้างๆปุ่มติดตามได้เลยนะคะ มันก็จะเป็นเด้งอยู่ที่การแจ้งเตือนบนหน้าจอท่านเป็นคนแรกเลยค่ะสำหรับรถคันนี้นะคะ CR-V ก็รอคนมาครอบครองอยู่นะคะ ใครจะได้เป็นเจ้าของนะคะ ต้องรอฟังผลกันนะคะ แก้มไปก่อนนะคะ กับรถคันนี้นะคะ บ๊ายบาย